สวัสดีค่ะทุกคน พบกับช่องทิชาวนแท้สะใภ้เยอรมันอีกแล้วนะคะ เที่ยงนี้กินอะไรกันดีคะ วันนี้เรามีเมนูที่แสนจะง่ายดายนะคะ เรียกได้ว่าเป็นเมนูสิ้นคิดก็ว่าได้ค่ะ นั่นก็คือต้มมาม่านั่นเองค่ะ ไปทำกันเลยค่ะ ขั้นแรกต้มน้ำให้เดือดก่อนนะคะ ใส่มาม่าลงไป แล้วแต่ความหิวแล้วก็จำนวนคนที่กินด้วยกันนะคะ ใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะ ตามใจเรา คนให้ความร้อนทั่วถึง พอมาม่าเริ่มสุกพอประมาณก็ใส่ผัก ตามชอบนะคะ ใครไม่ชอบผักก็ไม่ต้องใส่ค่ะ ต้มผักให้สุกพอประมาณ ขั้นตอนนี้แนะนำให้หรี่ไฟลงนะคะ ระวังผักและเส้นมาม่าจะเละค่ะ จากนั้นก็ใส่ลูกชิ้นนะคะ หรือจะเป็นเนื้อสัตว์อื่นๆที่เราชอบกินนะคะ เพิ่มความเปรี้ยวและความหอมด้วยน้ำมะนาวค่ะ เพิ่มความเข้มข้นโดยการใส่ไข่ไก่ลงไป คนให้ไข่แตกออกจากกันจนสุกนะคะ ขั้นตอนต่อไปใส่เครื่องปรุงทั้งหมดนะคะ แล้วก็แต่งเติมรสชาติตามใจเราค่ะ คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันนะคะ ชิมรสชาติดูว่ามันโอเคหรือยังนะคะ จากนั้นก็เพิ่มความหอมด้วยการเติมผักชีลงไปค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ มันเป็นเมนูที่ง่ายมากเลยใช่ไหมคะ วันนี้ต้องขอตัวไปกินก่อนแล้วค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย